บทเรียนที่เลวร้ายส่งกำลังใจพี่แบงค์พี่น้องอ้าวเกิดอีหยังขึ้นแต่ว่าก่อนสิเว้าจากับ เอฟ ซี แฟนคลับคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาพาคนโกสุริโยบ้านทา มื้อนี้มาแล้วพี่น้องมาเว้าข่าวๆในแวดวงของหมอลำเป็นจังไดแน่เรื่องนี้เตือนภัยเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
สำหรับน้องพี่น้องเนาะพี่แบงค์หรือว่าอ่าทีมแดนเซอร์ของน้องอุ๋งอิง
อืมหลายๆคนรู้จักพี่แบงค์ในนามของอุ๋งอิ๋งแดนซ์เนาะพี่น้องเนาะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องสำหรับพี่แบงค์ได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่
อ่า ครับ อืม
เหตุการณ์คืนนี้คงเป็นบทเรียนและก็ฝันร้ายที่สุดของผมเลยเพิ่นว่าเนื่องจากผมกำลังขับรถกลับบ้านซึ่งขับมาระหว่างผ่านแยกปากช่องสักพักนึงเพิ่นว่าผมมีอาการจะหลับเพราะเหนื่อยจากการเฮ็ดงานและก็พักผ่อนน้อยบวกกับต้องมาเดินทางไกลซึ่งผมตั้งสติได้ว่าสิจอดนอนเพิ่นว่า
อืม อืม
เพราะตากับสมองเริ่มสิบ่ทำงานแล้วผมเลยตัดสินใจเลี้ยวไปจอดเทียบข้างถนน
อืม
เพื่อจะพักสักแป๊บเพิ่นว่า
อืม
แต่ช่วงถนนที่ผมจอดบ่มีปั๊มบ่มีรีสอร์ทบ่มีบ้านคนมีแต่รถพ่วงที่จอดระยะห่างๆผมเห็นว่าเขากระจอดกันคงบ่มีอีหยังกับอาการที่ง่วงมากมากจนบ่อยากเอาอีหยังแล้วเพิ่นว่าผมเลยหลับไปได้สักพักผมได้ยินเสียงรถมันดังก๊อกก๊อกผมลืมตามามองคิดว่าคนมาเคาะให้เอารถออกแต่บ่มีผู้ใด
อืม
เลยคิดว่าคิดว่าเจ้าของได้ยินไปเอง
ครับ
สักแป๊บหนึ่งเสียงนั้นดังมาอีกผมเลยคิดว่าหรืออาจจะเป็นก้อนหินหล่นจากรถบรรทุกมาโดนรถผมแต่ก็บ่มีอีหยังสักพักหนึ่งมีเสียงอีกผมย่านรถกระจกแตกเลยกำลังสิเปิดประตูออกไปเบิ่งเพิ่นว่า
อืม อืมอืม
พอรถมันปลดล็อกเท่านั้นล่ะพ่อใหญ่ผาน
ครับ
มีผู้ชายสองคนพุ่งเข้ามาในรถเลย
อืม
คนหนึ่งล็อกคอผมไว้อีกคนขู่ให้ผมเอาของมีค่าให้แต่ผมยังช็อกเฮ็ดอีหยังบ่ถืกเพิ่นว่า
อืม
ผมได้แต่ตอบว่าผมบ่มีอีหยังบ่มีแม้แต่เงินสดแต่เขาก็บ่เชื่อเขาค้นกระเป๋าสะพายผมซึ่งในกระเป๋าบ่มีเงินสดอีหลีเขาเลยบังคับให้ผมเปิดแอปธนาคาร
อืม
เพื่อที่จะโอนเอาเงินออกแต่เป็นการโอนแบบจ่ายบิลเซเว่นซึ่งตอนนั้นผมบ่มีทางเลือกเพิ่นว่าผมต้องยอมทำเพราะผมกลัวมากทั้งๆที่ล็อกคอผมเขาก็บีบคอไว้เรื่อยๆพอผมยอมกดบัญชีให้เขาก็พยายามที่สิโอนเงินทั้งหมดแล้วอีกคนคลายล็อกออกเพื่อค้นหาของอีกเพิ่นว่า
อืม อืม
จนขนนกผมพังหมดช่วงนั้นผมพยายามตั้งสติให้ได้ผมเลยเอามือตบที่เปิดไฟในรถแล้วก็เปิดประตูออกแล้วตะโกนให้คนมาซอยแต่ผมก็โดนดึงโดนกระชากจนเสื้อขาดเป็นบุญมากพี่คนขับรถพ่วงกำลังอาจจะลงมาฉี่เพิ่นว่า
อืม
แล้วเห็นผมดิ้นในรถเขารีบวิ่งทั้งตะโกนบอกคนอื่นมาซอยโจรสองคนเห็นว่าสิมีคนมาซอยผมเลยฟ้าวหนีออกไปคนหนึ่งดึงเอามาไล่ผมไปแต่ผมแย่งมาได้บางส่วนอีกคนสิเอาโทรศัพท์ผมไปผมคิดว่าคนที่เอาโทรศัพท์ผมไปเขาเอาไปได้เพิ่นว่าตอนนั้นคือคือเพิ่นคิดว่าเอาไปแล้วจังซี่นะ
อืม ครับ
อ่าพอทุกคนมาซอยผมได้ผมบ่รู้ว่าสิติดต่อไผเพราะผมจำเบอร์ผู้ใดบ่ได้เลยสิโทรหาแม่ก็ยังคิดบ่ออกได้แต่นั่งฮ้องไห้เว้าบ่ฮู้เรื่อง
อืม
ผมเลยเลือกที่สิขับรถกลับเลยส่วนเจ้าหน้าที่ก็แค่มาเบิ่งเพิ่นว่าแล้วก็บอกว่าสิตามเรื่องให้ในวงเล็บซึ่งบ่น่าสิได้อีหยังผมเลยบ่สนใจเพิ่นว่า
อืม
อ่าเลยฟ้าวกลับมาหาน้องที่กรุงเทพเพื่อตั้งสติแต่บังเอิญว่าน้องได้ทักได้โทรเข้ามาในแชทซึ่งผมได้ยินเสียงสั่นของโทรศัพท์อยู่ใต้เบาะอ่าแล้วผมก็พ้ออีหลีเพิ่นว่า
อืม อืม
สรุปว่าโจรนั่นเฮ็ดหล่นพ่อใหญ่ผาน
ครับ
อ่าคือว่าดึงไปแล้วเพิ่นเข้าใจว่าเอาไปแล้วแต่ที่จริงแล้วโจรนั่นเฮ็ดหล่นอยู่ในรถนั่นละว่าซั่นเถาะ
อืม อืม อืม
ผมเลยบอกน้องเบื้องต้นเพิ่นว่าจนน้องได้ประสานกับแม่แล้วพอผมวางสายหน้าจอโทรศัพท์ผมเป็นหน้าแอปธนาคารค้างไว้
อืม อืม
ซึ่งมันขึ้นว่าให้ยืนยันปรากฏว่าโจรลืมกดยืนยันการโอนเงินในบัญชีบ่มีการโอนออกไปเพิ่นว่า
อืม โอ้โฮ
เป็นบุญมากๆแต่มาไล่เขาได้ไปประมาณ
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินก็ถือว่าหลายเพียงผ่าน
อืม อืม
ผมขับรถไปฮ้องไห้ไปเพราะความตกใจอ่ามือทึ่งโตสั่นไปเมิดเพิ่นว่าจนมาถึงห้องน้องสาวพยายามตั้งสติสุดๆตอนนี้แม่กับน้องสาวจัดการเรื่องนี้ให้แล้วครับซึ่งผมฮู้ว่าการตามคนร้ายคงบ่แม่นเรื่องง่ายๆละผมก็พยายามทำใจว่าให้มันผ่านไปให้เป็นบทเรียนที่เลวร้ายที่สุดเพิ่นว่าชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครอ่าผมคิดตลอดทางว่าผมสิบ่เผยแพร่เรื่องนี้แต่สุดท้ายผมก็อยากสิโพสต์เพื่อเตือนสติเจ้าของมันอาจสิเป็นเรื่องที่เฉยๆสำหรับคนอื่นแต่สำหรับผมผมกลัวมากมากจนเฮ็ดอิหยังบ่ถูกเพิ่นว่าจับโทรศัพท์ได้ผมโทรหาผู้ใดแน่ก็บ่รู้ต่อไปต้องระวังตัวให้มากๆเลยครับสิ่งของรอบกายบ่เท่าใดแต่ชีวิตคนเฮามีชีวิตเดียวผมยังกลับมาคิดซ้ำว่าเป็นหยังผมถึงรอดมาได้ตอนนั้นผมคิดแค่ว่าถ้าผมบ่หาทางเอาตัวรอดมันคงเอารถผมไปแน่ๆเพราะอีกคนพยายามหากุญแจรถแต่ผมนั่งทับไว้จุดจุดนั้นพอผมมานั่งนึกกับน้องสาวมันเป็นจุดที่ผมกับน้องสาวเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ตำรวจกำลังไล่จับโจรเมื่อตอนที่ผมไปงานศพเพื่อนประมาณสามปีที่แล้วเสียใจมากที่เจ้าของต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกเป็นหยังช่วงนี้ผมซวยแต่กับเรื่องเงินสองรอบแล้วและก็ระยะเวลาบ่ห่างกันขอให้ผมได้เจอแต่เรื่องดีๆสักทีเถอะครับเพิ่นว่า
อืม อืม
ส่วนเรื่องคนร้ายผมบ่คาดหวังกับการทำงานของเจ้าหน้าที่แต่ผมขอให้เวรกรรมทำงานของมันเองนะครับผมขออย่าให้เรื่องเลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นกับผมอีกเลย แฮชแท็ก บทเรียนที่เลวร้ายว่าซั่นเถาะแฮชแท็ก
อืม
แบงค์อ่ะ
อ้าว
เรียกว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลังจากที่เห็นโพสต์นี้แล้วก็ส่งกำลังใจกันรัวๆอันนี้เพิ่นออกมาเคลื่อนไหวเมื่อช่วงเช้ามืดเด้ให้คำถาม
ครับ
ของวันนี้ล่ะพี่น้อง
อืม
หลายๆคนหูจักพี่แบงค์แล้วพี่น้องเนาะตอนที่เพิ่นมา อ่าก่อนหน้านี้ก็มี เอฟ ซี แฟนคลับติดตามเพิ่นหลายอยู่แต่ที่ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยรวมทั้งแอดมินน้อยแล้วก็พ่อใหญ่คำผานเริ่มรู้จักน้องก็คือตอนที่น้องมาเป็นอ่าอุ๋งอิ๋งแดนซ์นี่ล่ะแม่นบ่พ่อใหญ่คำผานสำหรับพี่แบงค์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับ อืม
อ่ะเป็นจังไดพ่อใหญ่ผาน
อ่ะ ก็ส่งกำลังใจน้องแบงค์เนาะก็ถือว่าเทื่อนี้ก็ขอให้เอ่อเป็นเทื่อสุดท้ายให้เบิดเคราะห์เบิดโศกซะเนาะสำหรับเรื่องนี้ถือว่าน้องแบงค์คิดถึงแล้ว
ค่ะ
<coughs> เพราะว่าที่น้องออกมาอ่าแชร์ประสบการณ์เรียกว่าแชร์ประสบการณ์ซะ
เกี่ยวค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสิได้เป็นการเตือนเตือนพี่น้องเตือน เอฟ ซี แฟนคลับว่า การที่เฮาจอดรถนอน
อืม
เนาะต้องเลือกสถานที่พี่น้องเออบางครั้งเฮาคิดว่ามันน่าจะปลอดภัย ทุกมื้อนี้ขนาดในปั๊มน้ำมันก็ยังบ่ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อมองที่น่าจอดนอนที่สุดนั่นก็คือตามสถานีตำรวจอ่าหรือว่าเป็นป้อมตำรวจที่อ่ามีเจ้าหน้าที่เพิ่น standby จังซี่แหมอ่าแล้วก็เพิ่นเข้าเวรเข้าหยังอยู่จังซี่เฮาไปขอจอดนอน ซึ่งผมก็เคยไปขอจอดนอนเพิ่นก็อำนวยความสะดวกให้ดีดีเออบอกให้ไปกินกาแฟพร้อมพุ่นละ
อืม อืม
เออแล้วก็เชื่อว่าถ้าเฮาไปพักตรงจุดนั้น เหตุการณ์แบบนี้อาจสิบ่เกิดขึ้น แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าบางครั้งมันไม่เจอ
อืม
เออ มันอีกไกล เออแล้ว
มันบ่ไหวแล้วร่างกายบ่ไหว
คำว่าบ่ไหว คำว่าบ่ไหวก็เข้าใจอีกนั่นล่ะก็คือบ่ไหวอีหลี เออสำหรับโจรทั้งคู่นี่ คือว่าเขาใส่เขาใส่จิตวิทยา แสดงว่าต้องเคยทำมาก่อน
เป็นอาชีพว่าซั่น
ก็ แมนเคาะป๊อกป๊อกถ้าถ้าเขาเห็นว่าเป็นผู้ชาย
อืม
ร้อยทั้งร้อยผมเชื่อว่าบ่เปิดเต็มที่ก็แง้มกระจก แม่นบ่ล่ะแล้วถามว่าเป็นหยังจังซี่แหม
อืม
เออ นั่นล่ะ เออ แต่ว่าอันนี้เขาเขาแบบว่า ให้เฮาอยากลงไปเบิ่ง
อืม
แล้วก็เขาน่าสิส่องเบิ่งคักๆแล้วว่า มาคนเดียว
อืม
อ่าดีที่ว่าเป็นผู้ชายเด้ถ้าเป็นผู้หญิงนี่คือบ่อยากคิดว่าอีหยังสิเกิดขึ้น
อืม
เออแม่นบ่ล่ะเอานั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่าเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์ให้
นี่ก็
กับหลายๆคน
ถือว่าปลอดภัยก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะทรัพย์สินภายนอกอ่าถึงแม้ว่าเราสิหามาได้ด้วยความยากลำบากแต่ว่ามันก็คือว่ามีชีวิตอยู่อ่ามีชีวิตอยู่สามารถหาใหม่ได้แต่ว่าชีวิตคือจังว่าพี่แบงค์ว่านี่ล่ะมีชีวิตชีวิตแค่ชีวิตเดียวสิแม่พยาพานแม่นบ่ล่ะ
อืม ถือถือว่าฟาดเคราะห์ อืม อืม แม่น อืม
อ่ะจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจสำหรับน้องแบงค์พี่น้อง
ก็คิดได้ในมุมที่ดี ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่เสียเงินตรงนี้ไป ถ้าบ่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปเฮาอาจสิไปเกิดเหตุการณ์อย่างอื่นแทนบ่อ่าถือว่าฟาดเคราะห์ซะเออเคราะห์ใหญ่ไปแล้วจังซี่นะ แล้วก็ในเรื่องนี้ดีหมองว่าโจรกะสะเพร่าเพราะโจรโดยความตกใจหรือเปล่าก็บ่ฮู้
ความตกใจ
ลืมยืนยันการโอน
อืม
เออ นี่แหละพี่น้องอ่ะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เนาะฝากเตือนภัย เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สุคนเอออ่ะจังซั่นล่ะพี่น้องก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะอ่าแล้วมาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ